สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับทรัพย์อนันต์ฟาร์มอีกนะครับทรัพย์อนันต์ฟาร์มเรา มานำเสนอเกี่ยวกับการปล่อยปลาดุกบิ๊กอุยนะครับนะฮะการปล่อยปลาดุกบิ๊กอุยนะครับวันนี้เราได้ปลาดุกบิ๊กอุยมาทั้งหมด 700 ตัวนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ ปล่อยปลาดุกด้วยกันนะครับสำหรับหัวข้อหลักๆวันนี้นะครับทรัพย์อนันต์ฟาร์มเรานะครับอยากจะนำเสนอเกี่ยวกับพวกการเกษตรนะครับ ในบ้านเรือนของเรานี่แหละครับเป็นเกษตรเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเราเลี้ยงเนี่ยเอาไว้สำหรับบริโภคนะครับดังนั้นแล้ววันนี้เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับการปล่อยปลาดุกบิ๊กอุย700 ตัวครับผม
อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรานำพันธุ์ปลานะครับ ไปแช่ไว้สักประมาณ 20 นาทีนะครับ เพื่อนๆนะครับ แช่ไว้ให้เขาได้ปรับสภาพนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับสัก 20 นาทีกำลังดีนะครับ ไม่นานเกินไปแล้วก็ไม่เร็วเกินไปนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้ปรับสภาพน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนะฮะในเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาผมก็ได้เติม EM เข้าไปในบ่อนะครับ ในสระของเรานะครับ ผมใส่ไปประมาณสัก 5 ลิตรกว่าได้นะฮะปรับสภาพน้ำนะครับ ให้มีคุณภาพนะครับ เหมาะสมปลาในการเจริญเติบโตนะครับ หลังจากที่เราแช่ไว้เราก็ทำการปล่อยได้เลยครับเพื่อนๆนะฮะเราก็ครบ 20 นาทีแล้วเราก็มาปล่อยเลยนะครับ วิธีการก็อย่างที่เรา รู้ๆกันแหละครับ เราต้องให้น้ำเก่าและน้ำใหม่นะครับเขา ได้ผสมเข้าไปนะครับ ให้เขาแบบว่าพูดง่ายๆว่าให้เขา ได้รับน้ำใหม่เข้าไปสักนิดนึง แล้วก็น้ำเก่าเดี๋ยวเขาพูดง่ายๆว่าเดี๋ยวเขาปรับตัวได้เขาก็จะว่ายออกมาเองนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมากครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับ ใช้ว่าใจเย็นๆเราอย่าไปรีบเทรีบเลยนะครับ เกิดการสูญเสียขึ้นมาปลาน็อกขึ้นมา หรือว่าน็อกน้ำขึ้นมา อาจจะสูญเสียได้ เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ตรงนั้นนะครับ ดังนั้นแล้วขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ เมื่อเขารู้สึกว่าเขาปรับสภาพเขาจะว่ายออกมาเองนะฮะเห็นไหมครับเขาจะค่อยๆว่ายออกมาเอง นะฮะสำคัญมากนะครับ ขั้นตอนนี้นี่แหละครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ เทคนิคง่ายๆ ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับ ให้เพื่อนๆใจเย็นๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมปรับสภาพน้ำกันให้เรียบร้อยด้วยนะครับนะฮะแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนๆนะครับที่นะครับ ติดตามคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับอ้าวลืมไปนะฮะหลังจากที่เราให้อาหารไม่ใช่สิหลังจากที่เราปล่อยปลากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนที่ผมปล่อยตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงตรงเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตอนเย็นผมจะมาให้อาหารปลานะครับ แล้วก็เราสามารถให้อาหารเขาได้เลยนะครับ ในช่วงเย็นแล้วก็ ให้เขาได้เลย เพราะว่า เขาอยู่ในถุงมานานแล้วล่ะครับนะฮะ เขาอยู่ในถุงมานานละนะครับ สงสารเขาเขากินได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่กินนะครับเดี๋ยวเราดูกันนี่ ผมกำลังจะให้อาหารละอ้าวเพื่อนๆลองมองดูนะครับนะฮะ นี่ตกค่ำยามเย็นแล้วครับนะฮะ ประมาณสัก5 โมงกว่าๆละจะ6 โมงละนะครับ ให้เขาเลยครับทีนี้ นะเพื่อนๆมองดูสิครับ สังเกตดูนะครับ เป็นยังไงเป็นยังไงเห็นไหมครับนี่มื้อแรกของเขาเลยนะครับ กินได้ดีขนาดนี้ครับดังนั้นแล้วไม่ต้องไปงดเขานะครับบางที่บางทางนี่ไปงดไม่ดีแล้วฮะเอาให้เขากินเลยนะครับโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้สั้นๆนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันสักนิดนึงนะโอเคครับผมคลิปนี้สั้นๆนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ